คร
อัยู่ช่องกิจแอน
บ แก่นเชียร์แมนยูนะครับ
วันนี้มาคุยหลังเกมกันนะครับ เมื่อคืนนั้นแมนยูลงแข่งนะครับ ตัวจริงนะไม่เดวิดเดกาครับ มีกองหลังมีมาลาเซียครับ มาติเนส วาราน ดาโลนะครับ กองกลางมีอีลิกเซนนะครับ แล้วก็มัคโทมินีนะครับ กองหน้ามีไจรอนซานโช บรูโน่ และก็แองโทนีครับ ส่วนห้อยหน้ามีโรนัลโดนะครับ ส่วนเปิดเกมนี้มานะครับ นาทีสิบเจ็ดครับซานโชยิงเลยนะแบบลูกนั้นสวยมากๆนะครับใช่ไหมเฮีย
ลูกปั่นไซส์โคตรสวยครับ ลูกแรกของซานโชนาทีที่สิบเจ็ดครับ
ครับผมต่อไปโรนัลโดครับ
ส่วน ลูกที่สองครับโรนัลโด
ดะ ไม่ใช่ดาโลดาโลไปล้มในกรอบเขตโทษนะเดินทำฟาวล์นะครับ
อืม
ลูกนั้นเห็นก็ฟาวล์นะครับ
โรนัลโดเป็นคนสังหารประตูนะครับนาทีที่
ประตูแรกมาแล้วครับ
นาทีที่สามสิบเก้าเป็นประตูแรกในฤดูกาลของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
ครับผม ครับผมประตูแรกมาแล้วครับโรนัลโดแต่ติดนิดหน่อยครับ
สถิตินะครับ การยิงนะครับ
นะครับเชอรีฟนะครับมีโอกาสยิงลูกสิบเอ็ดครั้งนะครับกรอบสองครั้งนะครับถึงของแมนยูยิงลูกเข้าแปดครั้งครับเข้ากรอบสองครั้งสี่ครั้งเท่านั้นเองครับ อันของบอลเจ็ดสี่ต่อยี่อันของบอลนะครับเจ็ดต่อหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับเยอะนะครับ ก็เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของแมนยูนะครับอยู่อันดับสองครับแต่เชอรีฟอยู่อันดับสามใช่ไหมพี่
ครับ
ครับ
ส่วนโอโมเนียอยู่อันดับที่สี่นะครับ
ส่วนที่หนึ่งเป็นเรอัลโซเซียดาดนะครับ มาคุยกันเกมดีกว่าครับ แอสตันวิลล่าเจอซาแธมป์ตันในตีสองนะครับ ฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยเอ่อเมเมอร์ตีเนสเป็นผู้รักษาประตูคาดการณ์เห็นนะครับผมไม่ว่าคาดการณ์นะครับ
ครับ ขอย้ำก่อนนะครับว่าคาดการณ์ครับ
อีเมริโนมาติเนสครับผู้รักษาประตูแอชชี่ยังเอลูคอนซ่าไคลอนมิงแล้วก็ลูคาดีนครับเป็นกองหลัง กองกลางมีเอ่อจอห์นแม็กกินนะครับคามาร่ารถลัสลุยนะครับ กองหน้ามีลุยฟิลิเป้คุนโยนะครับดิออนบารี่แล้วก็ออลลี่วัตกินครับ ส่วนฝั่งซาแธมป์ตันนะครับมีแนวสี่สามสองหนึ่งใช่ไหมพี่เอ็ด
สี่สามสองหนึ่งนะครับ เล่นในระบบ
มี
สี่สามสองหนึ่งนะครับ
นะครับเป็นแผนเป็นแผนบุกปะ
เป็นแผนบุกนะครับใช้เปิดเกมบุกนะครับ
ครับ ผมวางโกครับ
ของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ
กาวินบาซินุครับเป็นนี้เหนียวนะครับโกคนนี้ครับ เพอร์รูนะครับโมฮัมเหม็ดซาลิซูนะครับ เบลล่าคอชแชปนะครับแล้วก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์ครับกองกลางมีโมฮัมเหม็ดเอยูนิซี่ อิบราฮิมาดิยาโลแล้วก็กองกลางแล้วก็กองกลางคนครับเจมส์พลาวเป็นโกที่เป็นคนที่โหดมากๆนะครับ
ส่วน บาดเจ็บนะครับ
อย่างยังพูดไม่จบอดามอัมซองเป็นกองหน้าก็โจอาร์อาริโบแล้วก็เชดัมเป็นกองหน้าครับส่วนผู้บาดเจ็บนะครับมีใครบ้างครับ
มีโรบินโอเซนนะครับ มีโอลี่วักกินนะครับ
มาติแคสครับ
มีมาร์ติแคส มีเลนเดอร์
เดนด็อกเกอร์
เดนเดเกอร์นะครับ มีเดโก้คอน คอน
คาร์ลอส
คอนลอส เวนเวเลนติโน
ส่วนฝั่งไซมอนครับ
ลีราเมนโตนะครับ
แล้วก็ลาเวีย
มีโรมิโอลาเวียนะครับ
ครับผมครับคู่นี้คุณแก่นคิดว่าไงครับอยู่ไซมอนอยู่อันดับที่สิบสองนะครับส่วน
คู่นี้นะครับ
เอ่อไอเซมิลานอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับ
ผมว่ามันก็สูสีนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะครับ บ้านของแอสตันวิลล่านี่ไม่ง่ายนะครับ
ไม่ง่ายครับมี
สำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ
มีเสียงปลุกจากแฟนบอลครับผม
ผมว่าแอสตันวิลล่า
น่า
สามารถ ชนะเซาท์แฮมป์ตันได้นะครับไม่หนึ่งประตูหนึ่งประตูศูนย์ครับ
ผมผมคิด ผมคิดแบบเดียวกันครับหนึ่งศูนย์ผมคิดว่าสองศูนย์ด้วยซ้ำครับ
ผมว่ามันบ้านของแอสตันวิลล่าเขาน่าจะแข็งอยู่นะครับ
มาอีกคู่หนึ่งครับตีสองเหมือนกันครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอฟูลแลมครับ line up ครับผมมาดู line up นิดหนึ่งครับไม่คาดการณ์เฉยๆนะครับ มาเริ่มสามสี่สองหนึ่งครับโค้ชแกรี่คูเปอร์ครับผม นะครับ โกครับดีเนสันครับกองหลังมีโชเวอรอลสตีฟคุกสกอตแมคเคนนาครับกองกลางมีเนโควิลเลียมไลอันเยสแล้วก็เลเวนส์โอเบียนเดนันโรดี้ครับ กองหน้ามีเจสซี่ลินการ์ดมอร์แกนไวแล้วก็เบนเบนนานจอห์นสันนะครับ ส่วนฝั่งเอ่อฟูลแลมเป็นผู้สามประตูเป็นเบรนเลโน่ครับมาสี่สองสามหนึ่งนะ
ฟูลแลม
เหมือนแหวนเกมบุกนะครับ
ครับ
มีโคซาวะนะครับมีคิมรีมมีอ่าอับดาไบโอโยมีเคเล่ ปาลินยาเออลิสครับผมกองหน้ามีเคโคโอบาโน แอนเดสเปร่าป๊อบบี้ริสครับผมกองหน้ามีอเล็กซานเดอร์มิโตวิชครับส่วนกองเจ็บครับ
บอบบี้ริช เซนเดอร์ มีเซเก้ ออตอะไรกัน
ไหนเมนเซเจออริเออร์
เซเก้ออตออริเออร์นะครับออเรียล เมนเกล่า
มามัน อ่า
มอสซานิเกตนิเกตโอมาริชาร์ดนะครับแฮร์รี่วิลสันนะครับ
เนเค ริชาร์ดนะครับส่วน ส่วนฝั่งเอ่อฟูลแลมนะครับ มี
มีแฮร์รี่วิลสันนะครับ
เจ็บนิ้วนะครับเนี่ย
มีแอนโทนีโรบินสันนะครับ
เออ
มีมาโนโซโลมอนนะครับ
ครับผมครับคู่นี้ครับอยู่แบบที่เอ่อ ฟูลแลมอยู่ที่สิบครับแล้วก็ฟูลแลมอยู่ที่สิบเก้านะครับ
โอเคครับ
เป็นศึกมันนี้ตกชั้นครับคุณแก่นที่ยังไงครับ
ผมคิดว่า ฟูลแลม กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เขาหนีการตกชั้นอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้เขาอยู่อันดับที่สิบเก้า
ครับ
นัดที่แล้วเขาแพ้มาแพ้แมนซิตี้มาหกศูนย์ใช่ไหมครับ
นัดที่แล้วเขาแพ้บอลมัดครับผมนัดนัดในสองศูนย์แล้วมันโดนสองสามครับนัดที่พี่แก่นไม่อยู่นะ
อ๋อแพ้ อ๋อ โอเคครับ
พี่แก่นไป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 อื่นครับไม่อยู่บ้านนะครับ
ผมว่า ผมถามความคิดคุณกิตก่อนดีกว่าครับ
เออสำหรับผมนะครับเออนอตติงแฮมน่าจะชนะได้นะครับในเกมนี้นะครับเพราะว่าอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ
ผมก็ว่าน่าจะเสมอนะครับคู่นี้
ครับผมครับ
ย้ำขอย้ำนะครับ นักเตะ
ท่องไว้งานดีงานดี
การคาดนี่เป็นคาดการณ์คาดการณ์เท่านั้นนะครับ
คาดการณ์ล้วนๆนะครับ
ครับวันนี้นะครับเป็นคืนวัน
นะครับ
แล้วพรุ่งนี้เจอคุยหลังเกมนะคุยหลังเกมพรุ่งนี้นะครับมันมันเริ่มวูฟเจอแมนซิตี้นะ
ฮาโลวีนบอกเลยว่าจะมีเรื่องราวอะไรแปลกๆไปบ้างไม่ต้องตกใจนะผมมีกฎสิบข้อมาให้พวก
โอเค
ครับ
คุณดูเผื่อจะเกิดอะไรแปลกๆขึ้นมา
ครับ
พรุ่งนี้ครับมีสองคู่ก็มีนิวคาสเซิลเจอบอร์นมัธแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์เจอเลสเตอร์ครับส่วนข่าวล่าสุดครับ
แต่ผมมีกฎมาให้เลยอ่าทุกคนฟังกฎพร้อมยังนะกฎข้อแรกนะครับผมหลังจากสี่ทุ่มให้แต่งตัวให้เหมือนเจ้าของบ้านผีสิงห้ามให้พวกเขารู้เด็ดขาดว่าคุณไม่ใช่เจ้าของบ้าน
ไอ้ไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมนะครับ เบนฟอสเตอร์เรียบร้อยแล้วครับดีทาย
อ๋อนี่ตายแล้วเหรอ
ซึ่งเจ้าของบ้านไม่ใช่ผมเป็นครอบครัวครอบครัว
ไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะครับ
เขาอยู่ในนี้
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เจอครับ